ສຸກສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຄິດຮອດຄິດເຖິງເບິດສູ່ຄົນ. ນີ້ ນ້າບ່າວໄວ້ນຳມາບໍ່? ຜົມແບ່ງໄວ້ໃຫ້ລາວເດີ.
ສະບາຍດີ ຄືຢູ່ໄກແທ້ ກ້ອງກໍໄດ້.
ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງຄືເກົ່າ. ມາພີ່ນ້ອງມາ ກິນເຂົ້າປຸ້ນນຳກັນພີ່ນ້ອງ. ເປັນໃດ ສີມືໃຜມື້ນີ້?
ສີມືລວມ
ສີມືລວມ ມາ ໂອ້ຍ ກິນພັນເຂົ້າປຸ້ນ ບໍ່ແມ່ນພັນເຂົ້າປຸ້ນພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າປຸ້ນ ນ້ຳຢາເຂົ້າປຸ້ນ ລູກຊີ້ນ ລອຍຖ່າຍຕອນເຮັດໃຫ້ພີ່ນ້ອງເຮົາເບິ່ງເນາະ. ຂອບໃຈທຸກຄອມເມັນ ຂອບໃຈທຸກການຕິດຕາມເດີ ເພື່ອນໃໝ່ເພື່ອນເກົ່າ. ສຳລັບເພື່ອນໃໝ່ກໍຄອມເມັນໃຕ້ຄລິບພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ໄປຢ້ຽມໄປຢາມ ແວະວຽນໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນເບິດສູ່ຄົນ. ອັນນີ້ນາງຕົ້ມປານິນ ລົງເພນ ລົງຕົງລົງວັດ ທີ່ເວນເພນກັບເຂົ້າປຸ້ນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ນ້ຳຢາເຂົ້າປຸ້ນ ປານິນ ລູກຊີ້ນພີ່ນ້ອງ.
ບໍ່ທັນໄດ້ຊີມ ໃສ່ສະເກືອນະ.
ໂອ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊີມຢູ່ວ່າຊັ້ນ. ວ້າຍ ມາຈັກເຄັມຈັກຈາງ ບໍ່ທັນໄດ້ຊີມ.
ກະປິ
ປຸ້ນກະປິ
ປຸ້ນກະປິຫວາ
ມີປຸ້ນກະປິ ເບິດສອງຈານ. ມີເຂົ້ານ້ຳນະ ປະມານ ມີເຂົ້ານ້ຳເບິດສອງຈານ. ນະ ໄຟແມ່ນບໍ່? ເອົາໄປຖືມອງໄດ້ແຕ່ລະຫາຍໄດ້ນີ້ນະ ໄປນັ່ງບ່ອນລາວລະຫາຍໄດ້.
ຕ້ອງແມ່ນບໍ່?
ແລ້ວ ແລ້ວກໍກິນນະ
ກ້ອງມາຖ່າຍ ມາຖ່າຍ
ຄືບ້ານຢູ່ໆ ໃຫຍ່
ຫຼາຍຄົນລະ.
ນັ່ງບ້ານດ້ວຍລະ.
ເອີ ໃຫ້ສົດກ່ອນ.
ນັ່ງບ້ານດ້ວຍລະ.
ນັ່ງບ້ານກ້ອງ ຜູ້ເຂົາຖ່າຍຢູ່.
ຈ້າ
ບໍ່ພໍກໍຕັ້ງເດີ ລູກຊີ້ນເດີ.
ມັນອຸດົມໄຊເດ້ນີ້ ງາມຢູ່ບໍ່?
ໂອ້ຍ ໃຫຍ່ຕ້ອງນັ່ງສູງ.
ງາມຢູ່ເດ້ ໃຊ່ແມ່ ນ້ຳມັນນະ
ໃສ່ອັນນີ້
ເອີ ບໍ່ມັກຈ້າ ນີ້ຄົນໃສ່ນ້ຳບໍ່ຫຼາຍ ຄົນກໍຊ່ຳ ອັນມັກໃສ່ນ້ຳບໍ່ຫຼາຍເລີຍ.
ມາເດີ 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 ພີ່ນ້ອງເດີ ກິນເຂົ້າປຸ້ນເດີ.
ກິນເຂົ້າປຸ້ນ ນາງຂັນຜູ້ລ້ຽງນີ້. ກິນເຂົ້າປຸ້ນປີໃໝ່ ນາງຂັນຜູ້ລ້ຽງ. ເຂົາຜູ້ມັກເຮັດ
ກິນບໍ່ເປັນ ມັກປີບໍ່
ກິນບໍ່?
ຕົວຈັກນີ້ແຄ່ນີ້ບ້ານສວນເລີຍ.
ລອງດູ.
ຜັກເລີຍນະ ຜັກເລີຍ.
อย่างแล้ว
ตาแซ่บแต่เนาะ
เรียบร้อยแล้วเด้อทุกคน
กำลังลงมือ
กำลังลงมือ
มาก่อน
เบิดบ่อยเพื่อนพ่อใหญ่ล่ำคนบ้านนอกเรา
เย้เนาะมาเนาะครับ คุณต้องการพี่น้อง จัดเต็มถ้วยเลย มื้อนี้เขาจัดให้เบิดบ่นี่ มาก็
อ้ายใหญ่เฮาคือหันหลังใส่บ่
มาอีกเด้อ มาเด้
แซ่บบ่
แซ่บแน่
แซ่บอยู่บ่
แซ่บแฮง แซ่บแฮง
แซ่บแฮง หันหน้าอยู่ก็บ่
โอ้ บ่แซ่บบ่ได้ ได้แม่ครัวทอนโตได้
โอ้ย คักแล้ว คักแล้ว
แล้วก็แม่เจมเนาะ แม่
สบายดี ตาแม่บ่เห็น
คือไข่กว่ามื้อนั้นวะ
ตาแม่กุ้งก็มีปัญหาหน่อยหนึ่ง สงสัยอัน
ตาไข่ลูกตูม
ผัวไปทำงานสับดอกบักพริกบ่มาจักเทื่อ สงสัยคิดฮอดผัวแล้ว ไข่ตา
ตาไข่ตาตูมบ่
ไข่กว่ามื้อนั้นเด้อ น้ำยากระปุ้น น้ำยากระปุ้นมันก็บ่ผ่านมาได้
เนาะ ไข่กว่าบ่
ไข่กว่าเลย มื้อนั้นบ่ผ่านมาได้
ทีม
โอ้ย แซ่บเบิดทุกมื้อนั่นแหละ ใช้จานมาได้จ้ะ
ไปได้ลูกเทนคักบ่
บ่ บ่เผ็ดปานใด มันพอดีแซ่บ
บ่เผ็ด บ่เผ็ด ฉันจะจานกับตุ่นน่ะ
เนื้อบุ้งเนื้อ
นี่ นี่บ่แซ่บบ่
มันเป็นไรคนนี้นะ ทำงาน
แม่ความคุยยัง โอ้ย กระผักได้ปรุง
โอ้ย น้ำกัน น้ำกัน
ฝีมือแม่คอม
สองสาม สามสาม เอาไป อันนี้นี่ อ่ะ ลูกเขาลูกศิษย์เอาไปให้นางแน่
ถ้าคุยกินเข้มแน่หมดเรื่องแล้ว
บ่ได้ หัวจีก็มาบ่
เพิ่งเถื่อแล้วสนุกก็ได้
แล้วมาแล้วบอกมากินผักแล้ว
เอา
เยี่ยมนะ
เอาว่าจาง จางกันหน่อย เอากินเข้ม เอากินเข้มกว่าหมู่เด้
เพิ่งเถื่อวะ
เอากินเข้มกว่าหมู่นะ
ได้ก็เฮากินเข้มเนาะ
รวมญาติกับบ่ครบได้ทุกคนเลย บางคนบ่ได้มา เอื้อยเพิ่นก็แต่งใส่ถุงไปส่งเลย ไปส่งถึงที่
ส่งถึงที่เลย
แบ่งลงเพลนำ
บริการดีแต่ว่า
ถือภาพจากงานวันสอนเนาะ แบ่งไปลงวัดลงวาให้ครูบาอาจารย์เพิ่นสันนำ บ่ได้เป็นสิริมงคลว่าซั่น
แบ่งปันคนละเล็กละน้อย
เปลี่ยนไปเลยมา
ไปก็ว่าจะจ้างเนาะ
บ่ คันมันเย็นมันพอดี มันยังฮ้อนอยู่เนาะ
ไม่ทำบุญนี้นะคุณจ้า
เออ สิจ้าง
คันมันยังเย็นเนี่ยสิ อันนั้นมันยังฮ้อนอยู่เนี่ย
มาเบิ่งหม้อเด้อเฮ้ย
คนเด้อ
เต้นบ่จักแหละ
เป็นได้ทิมค่ะ บ่ทิม
แค่บ่ต้องทิม
ตาเจมไปโรงเรียนบ่ทันมา
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
โรงเรียนบ่
เออ
โรงเรียน
ไปโรงเรียน
แต่คือว่าเห็นว่าค่ำค่อมเรียนโลดอยู่ว่าเป็นไง
ข้ามอยู่เพื่อนแหล้ว
แบ่งมาแบบ บัตรแม่พ่อเมื่อจังจัดเมื่อ
อ้ายใหญ่เฮาก็คือสิขัดอยู่เพิ่นใส่เต็มที่อยู่
โอ้สมควรสมควร
สมควรเนาะ
จะได้มาดูๆแหละเบิ่งเขา
โอ้ย บ่ยอมกินบ่ได้ได้แต่หนานี่บ่มีผู้มาเห็นได้นี่
ว่าจะเอาคนเอิ้นได้คำบ่ยอม
ว้าย
เดือนสามเด้อ
เนาะ
อืม
เดือนสาม
มีแห้ง
น่ะ
เดือนสามนี่กินพันได้เดือนสาม
ยังมีคิวอยู่ได้นี่
อืม
เดือนสามยังมีอยู่
โอ้
เดือนสามนี่มีปลาเผาเนาะ
อืม
เนาะเออ
แล้วก็แล้วได้
จับไปหนึ่งไป
บ่กินแล้ว
ใส่เจ้าของกล่องบ่คือบังบ่เห็นเจ้าของกล่องว่ะ
อืม เออได้ไปบางวัน
อืม
เอาออกแม่หมวกนั่น ที่เขาที่นั่นเอาออกหมวกนั่น
ตื่นกันอีกแล้วพ่อกับเมียเพิ่นน่ะ
คือได้แบบงามแท้
ว้าย
เป็นของขวัญปีใหม่
แม่หาย
ไอ้ให้
หายใช่
ไอ้พงเพิ่นเอาให้
เออพ่อกันบ่มุ่งเหรอ
แน่
ของขวัญปีใหม่เพิ่นได้เอาให้
อืม
อ่า
มันแว่นจมมันมีแว่นแว่นเสียว่ะ
แน่
อืม
มีแว่นเสียมีอยู่ว่าซั่นเอาอยู่จ้ะ เอาแล้ว
ได้แบบเขาแก่อีกมาใส่
ไม่เรื่องโอเคมาแล้วของขวัญปีใหม่เพิ่น
โอ้ ก็ป่วยมันกับตัวสาวหัวเขา
เอายังมา
ไป
น้ำเขาได้เลย
ละ เขาตาคนหมดน่ะ
ไม่ จ้างว่าให้บัดนี้
อืม
หนังตา
อืม
แล้ว
ตา จังนุ่งคน กินเดือนมึงก่อนเลย
11 โมงตรง
โอ้
11 โมง 6 นาที
เดี๋ยวพอลงนะ
พิมพ์ลงน้ำอยู่บ่ ฮะ
คือ บ่ลงเด็ดขาดเนาะพิมพ์
บ่ลงก็ได้
ใช่ก็พูดแล้ว
อืม
เด็กที่เขามานำ
เรื่องถึงอันเสริมหนักว่ะก็มาตัวเองยังสิเบิดซองว่ะก็เลยเสริม
อืม
ตัวเองก็เบิดซอง
เดี๋ยวก็เริ่มได้จับหนึ่งเลยเนี่ยมันแซ่บ
ว้าพิมพ์
เริ่มจับหนึ่งนะ
อันเดียว โอ้ยพิมพ์มอง มอง อยู่เรือนอย่าลืมหาเมื่อครับลงเพลง
อืมแบ่งกัน
อย่าลืมเห็นได้
มาลืมของกินมาที่ปีนเมื่อแล้ว
แบ่งมากินฮะ
ว้ายตีตีนบ่เอาได้ตีแต่มือแล้ว
แบ่งมากิน เออ
เนาะ
เบิดเหงื่อบอกมาใส่เต้นน่ะ
โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องมื้อนี้เบิ่นซองสวย
ที่วันยังอยู่
ตัวดำนะ
ซะดอก
ยังแล้วนะ
เบิ่นซองสวยสามจับซะดอก
ตู้เย็นน่ะ เอาไว้บักเจ๊หน่อยเด้อ
เบิ่นเรื่องคนละดี
เบิดแล้ว
เอาพอแล้ว
มากับห้องท้องไปได้รอบหนึ่งไงทุกคน
เนี่ย ผักยังใส่นะคือบ่ใส่
ป้าก็เหมือนความนั่งซึ่ง
เขากินแบบได้ผักเลยนะ
อ้าวเขาเห็ดเหยื่อแล้ว
แบบว่า
เธอก็บ่ซอย
ใส่ถุงไว้
โอ้ยเดี๋ยวผักหอม
จนเนาะเป็นใบเป็นงานเนาะ
วิบะมุกเด้อทีม
เบิดซอยเบิด
หน้ายังว่ามุกอยู่เรือน
เสริมเองรถเด้อพี่น้อง
เพิ่มก่อนจะกลับคือสิ
เติมเอง
เสริมเองเลยนะ
จะแซ่บ
เดี๋ยวนะ
เตรียม กินบุกได้หลาย มันก็คือโอ้
หายแล้วบ่
ยังแดดว่า
อีแซ่บบ่
เอาลาย
เอายา
สูงกันแล้ว
หอยตีนฉินคือปังงานทางนั้น ใส่ส่งอยู่เนาะทางฮุบเน่เห็นว่ากัน
คนอย่างมึงดี คนอย่างมึงดี
โอ้ย
คนแบบงามๆเลยว่า
ปังงางอยู่ว่า
พ่อใหญ่ล่ะพ่อเบิ้ลว่าน่ะ
เปิดแอร์
ไหลสดเลย
มันฮ้อนเปิดแอร์
คนท้องหัวลูกน้องนะ
ลูกสาวเพิ่น
ลูกคนเนี้ย
จัดให้ สงสัยเห็นแต่ พี่น้องกลุ่มอื่นเนาะ ลูกหลานกลุ่มอื่นเข้ามาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยเขาอันจัดให้พ่อให้แม่เขาเพิ่นก็คือเงียบเหงาแท้ทางนี้เพิ่นก็เลยจัดมาให้บ่จัดเนาะ
จัดกระปุ่นให้สุดหนึ่งพี่น้อง6,100 บาท
ต้นบกประมาณ 1,000 บาทสามสิกินเนาะไอ้น้องเขาเนาะ
กิน
เพื่อได้สักนิด น้องกัน
ก็เป็นเงินกี่โมงแสนอยู่ได้
น้องรับเงินผู้เพิ่นเลี้ยงเขาพูดเขาปากอันนี้ก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเด้อให้รับให้รวยเฮ็ดมาค่ะคือจับยังใบยังไงเป็นเงินเป็นคำเด้อ
มาทุกคนเนี่ย
รับให้รวยให้อยู่ดีมีแห้งให้พ่อเนื้อคู่ไว้ๆนี่แหละตัวพิเศษก็ได้ สาวโสดได้เลี้ยงไหม พวกนี้
ที่ใหม่แต่ว่า
ที่ใหม่ผ้าใหม่แต่พ่อเนื้อคู่ไว้ๆได้ อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆเนาะแม่ค่อมกัน
ใหม่
แม่ค่อมกันได้แต่ไหว้พ่อไหนแล้วผมมากินน้ำกันได้
อยู่ดีมีแห้งกัน
อยู่แน่แน่
กล่องอะไร
กินแล้วบ่ไหว ได้
สุกี้น่ะอิ่มว่าผู้ให้ก็มีความสุข
กินกับอิ่มไข่ก็มีความสุขแม่
เด้อพอเจมมากินเด้อ
เออถ้าคุณแม่เจมกับเอิญเขาขอเจมเนาะป้าป้าน่ะกินทอดครัวหายตาสูบตาโตบ่ทอดย่ำกินผบ่เอิญ
แม่โทรศัพท์ได้บ่สิเห็น
แล้วทำ
ถ้า
ตั้งอย่างเช้าโสดได้เลยนะ
สาวโสดบ่ โสดได้นี่นะวันนี้นะโสดอันนี้ก็รอนี่
คือว่าผมว่าที่เลี้ยงเบียร์อยู่ว่านี่ไม่ได้ก็มีตำรวจเนาะ
โสดคักโสดแน่
คนนั้นน่ะโสดผัวไปทำงานคนนั้น วันนี้น่ะโสดอีหลีโสดจริงจังเลย
โสดจริงๆเลย
สนใจกะบ่
ได้สนใจอยาก
ทักทายสบายดีมาเลย
อยากเป็นหมู่เป็นเพื่อนอยากทำความรู้จักกันทักทายเขามาโลดเนี่ยแม่ความอัน สื่อสารให้แม่ก็เป็นสื่อ
นี่อยู่บ่
จักแล้วเฮ้ยคือผู้งามปานนี่ก็สิ
บ่ต้องมีแล้วอ่ะ
โอ้ยต่อให้ได้เด้อทางนอกพ่อ
นี่บ่
สาวลาวยังโสดอยู่เด้อทุกคนทางนี้เด้อ ได้สนใจ ทักมาเลยเดี๋ยวแม่ความ สื่อกลางให้
รายการไหนบ่
บ่คือสิมี
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ท่านเดินหาผ้าห่มและบ่มีผู้พายเห็ดไทยเห็ดหน้า
หน้าบ่
เว้ย
อันนี้เป็นลูกเช้าเนี่ย
สาว
สาวโสดมีลูกสาวอีกสาว
โสดโสดลูกติดเนาะ
โสดจะได้มีลูกสาว
โสดลูกติดโสดลูกติด
โสดคักยังมีลูกสาวอีก
แม่น โสดสนิทลูกติดพ่อผู้นึงอะ
ได้กำไรพร้อม
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ว่าคือเขา
ลงเพชรก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เนาะ
เออ
มาเลยของเลย
เนาะ
เบิ่งคือ
มีเรื่องของมาป้าเรื่องของผมเด้อ น้ำบก
ขออนุญาตมาพักเด้อ อย่าพักเด้อ
บ่ไปที่ บ่ไปใส่
น้องชาย
สิได้อยู่บ่เดียว
เนี่ย
ทะลุจริง
เออ มันเมือมันมาแล้วบ่ได้อะ
บ่ได้จ้ะ อย่าว่าพื้นนั่นน่ะดอก